สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรชาวรักงัวทุกท่านมื้อนี้สบายดีฟาร์มกับมาพบมาพ้อพี่น้องคือเก่า ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านการเลี้ยงสัตว์เกษตรแนวใดสิได้เด้งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิพาไปเกี่ยวหญ้าพี่น้อง เฮาไปส้มการเกี่ยวหญ้าของสบายดีฟาร์มกันได้เลยเนาะค่ะเนาะว่า มาพี่น้องมาเกี่ยวหญ้าซอยกันเกี่ยวง่ายง่ายจ้ะเก็บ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 ไปนี่แหละพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องชาวรักเกษตรชาวรักงัวทุกท่าน มื้อนี้สบายดีฟาร์มพามาเบิ่งหญ้ากินนี่บัมบาซ่าเด้อจ้ะพี่น้อง หญ้ากินนี่บัมบาซ่านี่เป็นหญ้าที่ ทนแล้งจ้ะ มักความแล้ง สังเกตว่าเฮาบ่ได้รดน้ำจักเทื่อพี่น้องหญ้ากินนี่บัมบาซ่านี่ ก็ยังงามกระดอกกระเดียเนาะค่ะเนาะขนาดเฮาบ่ได้รดน้ำจักเม็ดเลย ดินก็แห้งแกเสียพี่น้องต้นงามต้นบ่งาม ปุ๋ยก็บ่ได้หว่านฝนก็บ่ได้ ฝนก็ห้วยใส่แหน่จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้รดน้ำนะแหม เนี่ย เป็นหญ้าที่ทนแล้งเด้อพี่น้องเด้อ ทนทนก็หญ้าลูซี่อีกเด้อพี่น้องกินนี่บำบาซา เฮาบ่ได้รดน้ำเลยเด้อนี่พี่น้อง ฝนธรรมชาติตกลงมายามใดเขาก็สิค่อยโป่งขึ้น เขาก็ค่อยโป่งขึ้นจังซี่แหม แต่ว่าเป็นหญ้าที่แค่ยี่สิบมื้อก็เกี่ยวได้เด้อจ้ะเด้อนี่ ยี่สิบมื้อเกี่ยวได้ยี่สิบมื้อเกี่ยวได้ แต่ว่าตอนนี้ก็สิพอเกี่ยวแล้วเฮาก็สิมาเกี่ยวหั่นล่ะพี่น้องตอนนี้ หญ้าที่บ่ได้ดูแลจ้ะ บ่ได้ดูแลบ่ได้เฮ็ดอีหยังจักอย่าง ฝนตกมาใส่ก็ค่อยงามฝนอ้อยมาใส่ก็ค่อยงามพี่น้อง ปลูกตอนแล้ง หญ้ากินนี่บำบาซ่านี่เขามักให้เฮาปลูกใส่ ใส่ตอนแล้ง แล้วก็ปลูกใส่หน้าแล้งแล้วก็สิงาม แต่ว่าคันปลูกหน้าฝนสิอยากตายได้พี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากปลูกก็ปลูกเดือนพฤษภาได้อยู่ฝนยังบ่ห้วยหลาย เห็นบ่เนี่ยปีไก่เขาปลูกหน้าหน้าหน้าฝนมันบ่เกิดพี่น้อง ว่าเสียพ่อบ้านมาตัดหญ้า แล้วก็สีสามปลูกอยู่นี่ค่ะพี่น้อง ให้พ่อบ้านมาตัดหญ้าให้แล้วก็สิค่อยปลูกไปจักน้อยจักน้อยไป แถวนี้เขาหว่านเอาพันธุ์ แต่ว่าที่มันงามเพราะหยังเพราะว่าเขาลวกเขาลวกไปให้ป้านำแล้วก็ลวกไปดำเด้พี่น้องเนี่ย มองนี่เป็นมองที่เขาหว่านน้อยๆแคบๆเนี่ย หว่านแล้วก็หว่านเอาพันธุ์แต่ว่า เขาลวกเขากระโปงมาใหม่คือเก่าพี่น้อง ลวกกัดปูลวกไปในกระโปงมาใหม่ เป็นตะปูกอยู่พี่น้องหญ้ากินนี่บำบาซ่าน่ะ แต่กลัวดีได้ได้เกี่ยวไว้ ยี่สิบมือก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องนี่ คันผู้ให้น้ำดีๆก็สิบห้ามือจ้ะ มองเพิ่นเกี่ยวขายนี่ตีเพิ่นสิบห้ามือเท่านั้นแหล้วเพิ่นเกี่ยว แต่ว่าของเฮานี่เฮาบ่ได้ดูแลบ่ได้ใส่น้ำบ่ได้ใส่หยังหน้าแล้งเขามัก เขาทนแล้งไหมพี่น้องหญ้ากินนี่บำบาซ่า แต่ลูซี่นี่เขาปลูกวันลังหม่องกระต่ายเด้แต่กินนี่บำบาซ่านี่บ่มีตายพี่น้อง ไม่ได้รดน้ำเลยค่ะมีแต่แตกกอนะคะขนาดแถวนี้มันเป็นเอียดพี่น้องเอ้ย ฝุ่น มันแหลงไหลเหี่ยวขันฝนตกลงมาใส่ เกิดคือเก่าได้นี่พี่น้อง ปวงคือเก่านี่บ่มีตายเห็น เห็นบ่แถวนี่ งามจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งเลยเด้อค่ะเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่ง มื้อนี้ก็พามาเลาะหญ้ากินนี่บำบาซ่าเนาะค่ะเนาะ บ่ได้พามาเบิ่งหลายมื้อปลูกได้ ปีที่สองเลยล่ะค่ะพี่น้องหญ้ากินนี่บำบาซ่าเนี่ย ตัวตัวเดียวเด้อจ้ะเนี่ย ปลูกได้เป็นสิบปีพอเด้อจ้ะ ปลูกเที่ยเดียว กินได้เป็นสิบปี ขนาดเขาปล่อยงัวลงได้นี่พี่น้องปล่อยงัวลงแต่พืชแต่เพื่อได้นี่ งัวเหลียจากงัวกินได้พี่น้องงัวกินห้อยงัวกินไปเมื่อแล้ว ฝนตกมาใส่สองเทื่อเขาก็โป่งขึ้นได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ เขาก็บ่ได้หว่านปุ๋ยบ่ได้เฮ็ดอีหยังปล่อยถิ่มเลยฝนตกเทื่อก่อนวันที่สิบแปด มีนาเนาะค่ะเนาะนี่แหละ ก็สิประมาณนี้ ตกครั้งสุดท้ายสิบแปดมีนาบางหนึ่งก็อ้อยมาซื่อๆบ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องเอ้ยฝนแรง ฝนแรงแต่กินนี่บาบาซ่าอยู่ได้นะจ๊ะ การที่เฮาเลี้ยงงัวเฮาก็ต้องมีหญ้าให้งัวกินเนาะพี่น้องเนาะปลูกหลายอย่างผสมผสานกันพี่น้อง เฮาสิได้มีหญ้าให้งัวกินตลอดปีสบายดีฟาร์มเฮานี่ก็ปลูกหญ้าได้ห้าหกชนิดนี่แหละค่ะหลายหลายหลายอย่างพี่น้องปลูกผสมผสานกันงัวสิได้บ่เบื่อแล้วก็อย่างใดที่เกิด ซ่าเกิดไวเฮาก็สิได้เอาอีกอย่างนึงให้กินจังซี่แหมก็มีหญ้าเนเปียหญ้ากินนี่บัมบาซ่าหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าในหญ้าแพงโกลาหลายอย่างหลายแนวพี่น้องปลูกปนกันไปจังซี่ล่ะหญ้าอาราฟัตบาซินก็มีเฮาก็สิมาเกี่ยวแบบนี้แหละพี่น้อง เกี่ยวง่ายๆพี่น้องเกี่ยวมื้อละ อ่าประมาณ ยี่สิบสามสิบหลุมจังซี่ล่ะงัวห้าหกตัวก็พอจังซี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าก่อหนึ่งเฮาปลูกได้ปีที่สองแล้วมันก็ก่อใหญ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คันตัวใดสิกินหลายแน่ก็เอาสิบหลุมต่อตัว สมมติว่าเฮาปลูกมื้อละร้อยหลุมเนาะเฮา เกี่ยวมื้อละร้อยหลุมนี่ก็ มันมีหลายหลุมอยู่เด้พี่น้องพันกว่าหลุมพุ่นเด้อยู่นี่ ขึ้นมาอีกสิบห้ามื้อหรือยี่สิบมื้อก็ได้ขึ้นมาเกี่ยวคือเก่านี่แหมพี่น้อง เพราะว่าคันมีฝนตกห้วยนี่ก็สิ มันสิใหญ่ไวพี่น้องหญ้ากินนี่บ่มันซ่าน่ะถ้าเฮารดน้ำก็สิบห้ามื้อก็ได้เกี่ยวแล้ว นี่เฮาเกี่ยวแล้วเฮาก็ขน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 มาใส่รถ ขนมาใส่รถแล้วก็ขนไปใกล้ๆนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปไกลดอก เฮาก็เอาใส่รถซาเล้งนี่ล่ะไปคันบ่ซั่นก็ใส่มอไซค์ไปก็ได้พี่น้องก็สดใส่รถซาเล้งไปเดินทางไปใกล้ๆนี่แหละประมาณ
ออกไปเด้อ เออขี่ออกไป เดี๋ยวไปอีกหน่อยหนึงไปสิเฮ็ดทางอันนั้น
หนึ่งร้อยเมตรนี่แหละพี่น้องหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่แหละก็ฮอด ก็เดินทางไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเบิดเดียวก็ฮอดสวนพี่น้อง เฮาก็ หกตัวพี่น้องลูกบ่นับลูกสามตัวแม่หกตัว
โอ้บ่อนบ่อนบ่อน บ่มีนั่นล่ะบ่อน
เฮาก็เอามาแต่ละมื้อนี่ก็ กินบึดเดียวแล้วพี่น้องเขากินดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาขนใส่ ห้างนั่นห้างนี่ไว้ให้เขากินกลับมาตอนแลงเขาก็สิได้มากินเลยพี่น้องตอนนี้เขาปล่อยออกทุ่งเนาะค่ะเนาะงัว ปล่อยออกทุ่งไปเขากินเอาเองตามธรรมชาติเขา แล้วตอนแลงก็เป็นอาหารเสริมช่วยเขาหั่นแหมพี่น้อง อันนี้ล่ะเฮาก็ค่อยเอามาวางก็สิมีหญ้าในหญ้าแพงโกลาปนกันไปจั่งซี้ล่ะกินนี่บำบาซาลูซี่ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องหลายอย่าง มันก็ช่วยเหลือกันไปเพราะว่างัวเฮาก็สิได้อ้วนเฮาเลี้ยงหญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้พี่น้องหญ้า แล้วก็ อันเลี้ยงหญ้าแล้วก็เลี้ยงฟางนะพี่น้องเลี้ยงฟางนำนี่แหละงัวเฮาก็สิประมาณนี้ ก็สิเป็นส่ำนี้ล่ะพี่น้องก็สิได้อ้วนได้ส่ำนี้ล่ะเฮาเลี้ยงหญ้าธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งในเด้อจ้าเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์หรือการเกษตรแนวใดเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังหลายๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ